โอเค พบกันในเกม Kane and Lynch Dead Men ใน EP ที่ 5 แล้ว Hell yeah เล่นต่อดีกว่า ถ้าจะไม่ผิดภารกิจที่แล้วนี้เหมือนเราไปรวมตี้จากพรรคพวกเก่าในคุกมาเพื่อมาล้างแค้นกับ The Seven ดูซิว่าจะทำไงต่อ Red Tomato Tower ด่านนี้ไง โอเค เล่นเลยดีกว่า
Get a move on. We're almost at the top now.
รีบไปดีกว่าเราอยู่ข้างบนแล้ว
These clothes suck. I mean, I just got out of prison.
เสื้อแม่ งกากมากเลยเราเพิ่งออกจากคุกนะเว้ย
Got your ass all the way up here, didn't they? Right, now keep it down. We still have to make it across the roof.
เชี่ย เตรียมอาวุธให้พร้อม ปืนแม่งเลย
I see some. They're over there. Take them down.
ยิงแม่งเลย อ๋อ ก็คือบุก ก็คือผ่านจากข้างบน มา ยังหมดยัง
Cover me! Let's go. We gotta move!
โอเคเราจะโรยตัวลง
Okay, listen.
ข้างล่างก่อน
I rappel down first.
วางระเบิดตรง หน้าต่าง
Plant the bomb on the window.
เมื่อมันระเบิด
When it blows, you hit that room with everything you got.
ก็ยิงทุก อย่างเท่า ที่นายเห็น โอเค รับทราบ
Got it.
การนี้มันพูดเลย โรยตัว โอเค เชี่ย กูเกลียดความสูงว่ะ ไม่เชื่อว่าเราจะผ่านตรงนี้ลิ้น
Lynch,
เอกสารมันอยู่ในนี้
briefcase is there,
ฉัน
and Red Emoto won't even see us before he's dead.
นี่ไง
You have 7,
7 วิ
6,
5 วิ
5,
4 วิ
4,
3 วิ 2 วิ
3,
1 วิ
2, 1.
ยิงแม่งเลย
Now, let's get them all!
โอ้โอ้กระสุนหมด โอ้โอ้หมดหมดโอเคหมดยัง ยังอยู่อีกเหรอ เวนโอเค briefcase อยู่นี่แหละ แต่เคลียร์พวกเหี้ยนี่ก่อน หมดยังวะ
Secure the room while I get the briefcase.
เคลียร์ห้องก่อน จะไปดูกระเป๋าเอกสาร โอเค
I You this for a long time. I pay my debts.
Come on, you're the one talking about keeping momentum and shit.
ไอ้เหี้ยเสียงประกอบมาอีกแล้ว
Some things just shouldn't be rushed.
เราต้องรีบแล้วล่ะ โอเค
Nothing. Let's just get down to the elevators and get the hell out of here.
ผมน่าจะมีปืนกล ปาระเบิดแม่งเลย โอ้โอ้ เจ้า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  มาคนมาคน ไอ้เหี้ยมันจะหนาอะไรขนาดนั้น ลิน ช่วย ดี
Fuck, what have I done?
ช่วยด้วย ไปหาพระเจ้าแล้ว
How could I let this happen? The fuck is wrong with me?
เฮ้ยแต่มัน M249 เลยนะเว้ย
What the fuck is the matter with me?
ต้องเอาแล้วปะวะ ยังอยู่อีกเหรอ โอเค เจ้าพระเจ้า
Stay close.
โอ้ เพียบเลย ลงรีบลงรีบลง
Everyone ready? Two more floors till we reach the elevator.
พวกมันเพียบเลยโว้ย พวกมันมาเพียบเลย แหงดิมึงเล่นบุกขนาดนั้น สาวๆรีบไป Let's go let's go let's go Oh God ลงล่างลงล่าง let's go let's go ลงล่างลงมาล่างละ เฮ้ย ปาระเบิดไป เฮ้ย พี่ผิว ไม่ตายเหรอ โอเค มาทางนี้สินะ
Over here.
I'm coming. What was that shit you did to Red Emoto?
Nothing to do with you.
Well, as long as you're not losing it. Get these suits on, all of you.
Who made you the boss? Wife killer.
Come on, Shelly. This isn't the time.
Yeah, just suit up.
มันทะเลาะกันอยู่เนี่ย <laughs> โอ เคทำตัวให้เนียนไว้
Just keep it cool.
ここから出てください。屋上に少々問題があるようです。
We're gonna be fine. Just need to get out to the car.
ทำตัวใจเย็น ไว้
We're almost there.
รีบออกไปจากที่นี่ เอา ไม่เนียนแล้ว กลายเป็น Heat เฉยเลย อารมณ์เหมือนหนัง Heat อะ ยิงกันในเมือง เทียบเลยโว้ย โหประชาชนเดินไปโบสถ์ แก๊สน้ำตาด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงหลังวะ ก็คือตอนนี้มัน โอ้โห มาล้างแค้นกันอยู่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยคุณจะ โอ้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  คนขับอยู่ไหนวะ
Sorry, Kane, there are fucking cops everywhere.
พวกมีตำรวจอยู่ทุกที่เลย อ่ะ เดี๋ยวฉันจะหา
Look, just continue down the street.
ทางนู้นแล้วกันนะ
There's an overpass.
แล้วพบกัน
I'll meet you there.
รับทราบ
This way. Let's go.
ตำรวจเพียบเลยเว้ย เราไปทางไหนเส้น โอ้กอดกอดกอด มี sniper อยู่ตรงสะพาน ศูนย์เหลือ166ว่ะ ทำไมมันเงียบจัง แต่ก็ดีแหละ โอ้โหยิงอย่างฝั่งนู้น หัวแตกไปซะ sniper อยู่ข้างบน วะ อ๋อ เห็นแล้ว เฮ้ยเกาะมาว่ะตำรวจโล่มา โอ้รถระเบิด ช่วยด้วยลิน หาพระเจ้าอีกแล้ว หมอบต่ำๆไว้ เจ้าเกาะโคตรหนาเลยโว้ยไปกินขามันดิ เกาะจะหนาขนาดนั้น ไป อ๋อนี่5แล้ว
Driver.
คนขับ
Ah, fuck! I can't get to you. They've sealed off the whole fucking street.
ฉันเข้าไปไม่ถึง
What do you suggest?
Look, follow the overpass.
ตามทางไป
You should reach a bus station. I'll try and pick you up behind it.
Fuck this! We're paying you to pick us up!
Lynch, he's right. There's too much heat. We have to keep moving.
โอเค เข้ามาไม่ได้ เราต้องแหกฝ่าออกไป
Fucking asshole.
Over here.
Sure thing.
Go let's go
Shit! They just keep fucking coming!
ตายสิวะพวกมันเต็มไปหมดนายอยู่ไหนวะ
Fuckers! Don't be so fucking quiet!
Lynch, cut it out! They're no threat!
Lynch, relax. Just take a deep breath. You're going to be okay. Don't fucking patronize me!
เฮ้ย ระเบิดแก๊สน้ำตาว่ะชิบหายแล้วลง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 
Driver, where are you?
I see them. Just get out to the street and I'll try and pick you up.
โอ้โอ้หาที่กำบัง นะจอเอียงจอเอียง
Cover me! Come on, I'm on my way.
พระเจ้าตำรวจบ้านเลย ข้างหน้าหลังเลยโว้ย นี่
Kane?
พวกนายอยู่ ไหนวะ
Where the hell are you? Come on, you gotta hurry.
เราต้อง ไปแล้วนะ
Need more ammo. I got some if you need it.
โอเค พ่อมาแล้ว ตำรวจโล่เต็มหมดเลย เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วต้อง เคลียร์ที่โล่ เคลียร์ระเบิดระเบิดระเบิด Let's go let's go let's go
Here.
โอเค เรียบร้อย
Grenade! Get away!
Stay close.
Yeah.
ลินส์มาเร็ว โอเค โคตรเดือดเลยภารกิจนี้
So,
แล้วโอเคไหม
good?
ของอ่ะ ดีมาก
Very good.
ตอนนี้เราก็ไปหาเซเว่นได้ พวกเขาอยู่ที่ฮาวาน่าตอนนั้นมันอยู่สงครามกลางเมืองใช่หรอวะ
It's their specialty to overthrow governments, Lynch. That's what they do. Havana's the retirement job.
Why the hell would they want to retire?
Everybody retires. Look at us. We're way over the hill for this business.
I'm not.
Fine, you're not, but the Seven definitely are. And they need a place to hide out from all the shit.